อ้าวก็ สวัสดีพี่ๆสมาชิก ทุกคนนะครับที่ว่าติดตามผลงานหน้าไม้ยิงปลาแล้วก็ งานพันท้ายนะครับ วันนี้ก็จะเอาผลงาน งานพันท้าย นะครับ ไม้ประดู่ส้มนะครับ ตัวนี้ ลายก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นประดู่ส้มนะครับแกะกันลื่น ทรงซีแซด นะครับ รูปทรง ความยาวของพันท้ายก็ เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ต่อท้ายออกมาก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองเซนนะครับตั้งแต่ ปลายยันหน้าพันท้าย นะครับ กันลื่นก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ
เอาไว้อย่าไปทิ้งไว้มาไว้เนี่ย
นี้ลูกค้าสั่งทำนะครับ
เยี่ยวเองนะ
ลูกค้าสั่งทำสองตัวนะครับ ทำรับทำแค่หน้าไม้ยิงปลาแล้วก็ งานพันท้ายนะครับก็คือสเปคเดียวกันนะครับแกะกันลื่นเหมือนกันตัวนี้ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์หกสอง นะครับศูนย์หกสอง เก้าเก้าสอง สามสองหนึ่งสามนะครับ ช่างพลหน้าไม้ ปืนยิงปลานะครับ นี่ครับ รูปทรงนะครับ ประดู่ส้มนะครับลายสวยนะ ฝั่งนี้จะติดตาหน่อย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่า อันนี้ พอมองแล้วมันจะ ไม่รู้จะกลับหัวหรือเปล่านะครับ ตัวหนังสือ นะครับ ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสอง สามสองหนึ่งสามนะครับ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าสนใจ ฝากผลงานไว้ด้วย ประมาณนี้ ไม้ประดู่ทั้งคู่ นะครับ ดูส้มนะครับแกะกันลื่น ปิดท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกและต่อท้ายด้วย เนื้อไม้ของ ประดู่ส้มแผ่นเดียวกันนะครับ Facebook ก็ช่างพลหน้าไม้ปืนยิงปลานะครับ แอดไลน์ไปก็ ช่างพลหน้าไม้ปืนยิงปลาเหมือนกันนะครับ รูปทรงประมาณนี้
N W I D I C A.
ประมาณนี้นะครับ พอดีไลน์ก็ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสองนะครับเก้าเก้าสอง สามสองหนึ่งสามนะครับฝากผลงานไว้แค่นี้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ